สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก็จะมานำเสนอการพูดคำว่า เล่นโยคะ เล่นเทควันโด เล่นยูโด หรือเล่นคาราเต้นะคะว่าพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่าอะไร เราจะไม่ใช้คำว่า play นะคะแต่เราจะใช้คำว่า do เช่น I do taekwondo I do judo I do yoga ส่วนเวลาตั้งคำถามนะคะเราก็จะขึ้นต้นด้วย verb to do อย่างเช่น Do you do yoga? คุณเล่นโยคะไหม Yes, I do. No, I don't do yoga. หรือถ้าเราจะใช้ถามว่าคนนั้นเล่นโยคะไหม เราก็จะเปลี่ยนจาก do เป็น does แทน เช่น Does she do yoga? Does he do yoga? Yes, she do yoga. No, she doesn't do yoga. เป็นต้นค่ะ